ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนลงเม็ดฝนลงเม็ด
เป็นช่วงเวลาเลิกงานนะคะ ตอนเย็นวันหนึ่งนะคะ ก็มี เอ่อ พอกลับมาถึงบ้านพอดีรถจอดพอดีเนี่ยก็มีเสียงพายุฝนลมแรงมาเลยนะคะ ก็จะบอกน้องหมาว่าฝนมาแล้วนะคะ ให้หลบฝนกัน ส่วนน้องแมวในบ้านเนี่ย ผู้กองออกจากบ้านไปเนี่ยก็จะล็อกนะคะ ล็อกกุญแจแบบนี้ แล้วก็น้องโลมาออกไปก็จะไขเข้าไขออกกันแบบนี้ เพราะว่ากลัวว่าน้องหมาเนี่ยมาเลื่อนบานประตู แล้วทำให้น้องแมวเนี่ยหลุดออกไปได้ ก็เป็นความชุลมุนวุ่นวายเล็กๆนะคะ เวลาที่พายุฝนมาแบบนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าผู้กองยังไม่กลับมาเนี่ยประตูบ้านเปิดไว้เขาสามารถวิ่งเข้าไปหลบฝนในบ้านได้นะคะ แล้วก็น้องหมาเนี่ยพอฝนมาเนี่ยก็เหมือนจะดีใจสนุกสนานไปอีก
อ่ะเร็วเร็วฝนลงเม็ดเร็วเร็ววิ่งวิ่ง วิ่ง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 เร็วฝนมาแล้ว เร็วเร็วลูกหนี หนีเข้าบ้านเร็ว ฝนลงเม็ดแล้วเร็ว
ดีช่วงชายคาบ้านเนี่ยก็ได้รับการต่อเติมออกมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงระเบียงหน้าบ้านที่เคยถูกฝนสาดเนี่ยตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ น้องๆก็สามารถมานั่งชมฝนตกได้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้โดนฝนสาดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ส่วนนี่คือน้องหมูสามชั้นที่นั่งประจำของน้องหมูสามชั้นนะคะ ก็จะพยายามส่องให้เห็นหน้าเห็นตาของเขาอะนะคะ แล้วส่วนตัวนี้น้องบ่อพลอยก็จะเห็นตาข้างซ้ายเนี่ยเหมือนหลีๆตีๆอยู่ บางทีก็โดนหลอกนะคะ <laughs> บางทีอะหลอกว่าเหมือนเห็นว่าเหมือนตาเจ็บ แต่พอหลอกล่อให้ลืมตาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรก็มีนะคะ บางทีก็โดนแมวหลอกเหมือนกัน ฝนก็ค่อยๆโปรยลงเม็ดลงมาแล้วนะคะ หลังจากที่เลิกงานกลับบ้านมาเนี่ยก็มาเห็นภาพน้องๆเนี่ยนะคะ อยู่ในช่วงที่ฝนกำลังตกพอดีนะคะ ก็ถึงไม่เรียกไม่ต้อนเขาเนี่ย เขาเจอฝนเปียกๆเนี่ย เขาเดี๋ยวเขาวิ่งวิ่งหนีเข้าบ้านเองนะคะ ก็นี่คือพ่อนมทองหยอดนะคะ น้องคริสต์มาสนะคะ ก็เตรียมตัวหนีเข้าบ้านกันแล้วนะคะ ถ้าหากฝนตกหนักๆเนี่ย
เพนเพนินไปไหนเพนินเพนินหาแม่ก่อนเพนินไปไหนลูก เพนินไปไหนเพนินไปไหนหืม <laughs> เดินไปสำรวจฝนกันใหญ่เลยอะ อุ้ยลมแรงลมแรง ลมแรงแล้วลูก
เม็ดฝนนะคะ ก็เริ่มโปรยลงมานะคะ น้องๆก็ดูไม่ตื่นเต้นมากนัก เพราะว่าฝนยังไม่เม็ดใหญ่นะคะ แต่ถ้าเม็ดใหญ่แล้วพายุลมแรงมากกว่านี้นะคะ เขาก็จะวิ่งรีบวิ่งหนีเข้าบ้านหาที่ซ่อนกันเลยนะคะ ก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ทางมุมด้านนู้นของบ้านเนี่ยก็เปิดให้น้องๆอยู่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเลี้ยวไปทางขวาของบ้านเนี่ย อาจจะเป็นห้องกระจก จะเป็นโซนที่ให้น้องๆแก๊งแมวดำอยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนนี้ตัวเล็กตัวนี้นะคะ น้องวาเลนไทน์นะคะ ก็ยังซนยังแสบอยู่เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เขาเขาแท้งลูกนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวมีลูกต้องสามตัว แล้วก็กลายเป็นวิ่งเล่นกันสนุกเลยนะคะ ตากฝนกันมาไม้นะคะ ที่ให้ช่างเนี่ยทำไว้เนี่ยก็ได้ที่หลบฝนได้ด้วยนะคะ น้องๆเนี่ยสามารถวิ่งชั้นไม้แล้วก็วิ่งเข้ามาหลบฝนได้ ก็กลายเป็นเรื่องสนุก อ่า อาจจะชอบด้วยนะคะ ฝนตกโปรยๆแบบนี้นะคะ มาดูฝั่งของน้องๆที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะ น้องๆบางตัวเนี่ยเข้าบ้านกันไปหมดแล้วนะคะ หลังที่ฝนตกเนี่ยนะคะ โรงพยาบาลเนี่ยก็โทรมารายงานอาการของน้องเลนะคะ แล้วนี่ก็คือแม่โดโซแม่ของน้องเลนะคะ ก็จะใช้ผ้าห่มอย่างเงี้ยถูตัวของแม่โดโซเอาไปให้น้องเลที่โรงพยาบาลนะคะ น้องเลอาการ อาการเนี่ยถามว่าดีขึ้นแล้วนะคะ ก็แผลที่ผ่าตัดทั้งหลายเนี่ยหายดีแล้วหลังจากที่เป็นหนองบ้างอะไรพยายามรักษากันอยู่นะคะ แล้วก็ทางคุณหมอเนี่ยเราได้คุยกันเรื่องที่จะรับน้องเลกลับบ้านแล้ว แล้วก็คุยกันเรื่องที่จะดูแลน้องเลต่อไปยังไงแล้วนะคะ ณ เวลาเนี้ยอาจจะต้องอ่า ตอนนี้ให้ช่างอ่ะให้ร้านที่เขารับตัด อ่าล้อสำหรับใส่ให้น้องเลเนี่ยนะคะ อ่า มา มาตัดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องเลอาจจะต้องใช้ล้อ เพราะถ้าหากไม่ใช้ล้อเนี่ย อ่า ส่วนสะโพกที่ถูกตัดขาออกเนี่ย ถ้าเสียดสีกับพื้นมากๆเนี่ย อาจจะทำให้เกิดเป็นแผลกดทับขึ้น พอเอาผ้าที่มีกลิ่นของแม่ไปให้เนี่ย ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ
ไม่ไหวเนี่ยเนี่ยผ้าห่มกลิ่นแม่ แล้วผืนนี้ก็กลิ่นแม่เนี่ยผืนนี้ก็กลิ่นแม่เอาห่มให้เลยห่มให้เลย ห่มให้แล้ว <laughs> อ่ะกัดทำไม กัดแม่ทำไมอ่ะกัดไป
พอเอาผ้าห่มอ่ะกลิ่นที่ถูตัวแม่ของน้องเลไปให้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จำกลิ่นกันได้นะคะ แต่ตัวผู้กองเองเนี่ย อ่า เวลาที่มาเยี่ยมน้องเลเนี่ย พอกลับบ้านเนี่ยหลังๆเนี่ย จะไม่ล้างมือแล้วนะคะ ก็จะเอากลิ่นน้องเลเนี่ยกลับไปฝากแม่โดโซที่บ้านด้วยนะคะ บางวันก็ผ้าผืนเล็กๆเนี่ยติดมาด้วย แล้วก็กลัวว่าน้องเลกลับไปบ้านเนี่ยเดี๋ยวแม่โดโซจะจำไม่ได้อีกนะคะ แต่ว่าผู้กองคิดว่าน่าจะจำกันได้แหละนะคะ เพราะทุกครั้งที่มาเยี่ยมเนี่ยก็จะไปกลับไปบอกแม่โดโซกับน้องโตโร่นะคะ จะบอกแม่โดโซมากกว่าว่าไปเยี่ยมน้องเลมานะ น้องเลวันนี้อาการไม่ดี วันนี้อาการดีหรืออะไรก็จะมาเล่ามาบอกให้แม่โดโซเนี่ยรับรู้หรือไม่ก็แล้วแต่นะคะ ผู้กองก็จะชอบพูดกับแมวนะคะ ในส่วนของการคุยกับคนเนี่ยไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่ แต่ว่าในเรื่องของการคุยกับแมวเนี่ยคุยกับหมาเนี่ยคุยได้ทั้งวัน เวลาที่อยู่ที่ทำงานเนี่ยนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าแม้แต่เพื่อนๆเองก็จะบอกว่าผู้กองเป็นคนพูดน้อยนะคะ แต่ว่ากับหมากับแมวเนี่ยพูดพูดตลอดเลยนะ พูดพูดพูดกันเหมือนคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็เขาก็ไม่โต้ตอบอะไรเรานะคะ แล้วนี่ก็คือเนี่ยพออุ้มนะคะก็จะอ้อนเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยบางทีคุณหมอก็จะเอาภาพถ่ายที่พยาบาลบ้างที่คุณหมอบ้างถ่ายกับน้องเลเนี่ยมาอวดให้ดูนะคะ ก็จะโดนน้องเลอ้อนกันแบบนี้ทุกทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูแลรักษาน้องเลระหว่างที่อยู่ที่โรงพยาบาลนี้มาเดือนกว่าๆแล้วนะคะก็คิดว่าอีกไม่นานนี้นะคะ คิดว่าไม่ไม่น่าจะเกิน สองสาม วันนี้น้องเลก็จะได้กลับมาเจอแม่มาเจอครอบครัวที่บ้านนะคะ ก็เป็นแมวขี้อ้อนตัวหนึ่งนะคะ แล้วยิ่งที่มาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ เขา เขาต่อสู้มากแล้วก็อดทนกับอะไรหลายๆอย่างนะคะซึ่งแมวตัวเล็กๆตัวหนึ่งเนี่ยก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะอดทนกับการผ่าตัดใหญ่ๆได้ขนาดนี้นะคะแต่ว่าที่มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งของน้องเลจากนี้ไปก็คือเรื่องหางนะคะเพราะหางเนี่ย ก็จะค่อยๆลามไปเรื่อยๆเหมือนกันอาจจะต้องทำการผ่าตัดหางอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าจะอาจจะลุกลามไปเหมือนขาเช่นกันขาเนี่ยพอตัดแล้วพอรักษาแผลแล้วเนี่ยก็จบนะคะเรื่องโรคเฟสที่น้องเลเป็นเนี่ยอาการโรคลิ่มเลือดอุดตันนะคะซึ่งน่ากลัวนะคะถ้าถ้าเกิดขึ้นกับคนเนี่ยก็น่ากลัวนะคะนี่คือเกิดขึ้นกับ แมวสัตว์ตัวเล็กๆนะคะเขาเขาพยายามต่อสู้มากนะคะก็เห็นเนี่ยเนี่ยเขาคุณหมอก็พยายามฝึกให้เขาเดินสองขานะคะก็สามารถเดินได้นะคะแต่ถ้าให้ดีคุณหมอบอกว่าจำเป็นจะต้องใส่ล้อเพื่อไม่ให้ส่วนบั้นท้ายของเขาเนี่ยที่เสียดสีกับพื้นเนี่ยนะคะถ้าเสียดสีไปนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดแผลได้แล้วถ้าเขาเดินสองขาได้อย่างเงี้ยนะคะก็คิดว่า ตอนนี้กำลังทางโรงพยาบาลกำลังฝึกให้เขาเนี่ยลงกระบะทรายได้เหมือนเดิมนะคะอันเรื่องของน้องเลไปแล้วนะคะก็มาถึงลูกของแม่แคมป์เนี่ยที่ยังคงเหลืออยู่แค่สองตัวนะคะตัวหนึ่งเนี่ยจะพิการนะคะจะสังเกตเวลาที่เขาเดินเนี่ยขาจะกระเพกกระเพกนะคะสองตัวเนี่ยไม่ได้ถูกอุ้มไปนะคะเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยพิการตัวหนึ่งเนี่ยผอมนะคะก็คิดดูแล้วกันคนที่รักสัตว์จริงๆเนี่ยนะคะก็เลือกรักแต่ตัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะซึ่งไม่โอเคเลยนะคะใครเนี่ยอยากไม่มีใครอยากเกิดมาขี้เหร่ไม่มีใครอยากเกิดมาไม่น่ารักไม่มีใครอยากเกิดมาไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวเนี่ยนะคะผู้กองก็ยิ่งสงสารเขาหนักขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็จะแวะมาเยี่ยมนะคะแล้วก็พยายามจะตีซี้กับเขาอยู่เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเอาอาหารมาให้วางแล้วก็ไปนะคะเพราะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยพยายามจะเชื่อมความสัมพันธ์กับเขานะคะโดยพยายามที่จะจับเนื้อต้องตัวเขาให้ได้นะคะเผื่อวันหนึ่งจะต้องทำหมันหรือว่าหาบ้านให้เขาได้เนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่นะคะเขาสองตัวเนี่ยจะได้มีบ้านที่ อบอุ่นที่มีความสุขกับเขาบ้างนี่ก็คืออาหารหมาอาหารน้องแมวที่พี่น้องส่งมาให้ผู้กองนะคะก็อันสำหรับอาหารของน้องหมาเนี่ยก็จะรวบรวมไว้ส่งเข้าในบ่อทรายในรอบต่อๆไปนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะเป็นทรายแมวนี่เป็นบางส่วนที่พี่น้องส่งกันมาให้นะคะก็กราบขอบคุณมากๆนะคะเพราะว่า ตอนนี้ผู้กองทราบดีว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วนะคะแล้วก็อาจจะ ส่งผลกระทบกับหลายๆบ้านที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่นะคะเฉพาะท่านที่เลี้ยงน้องแมวจรน้องหมาจรนะคะก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆแล้วก็ขอให้ มีโชคมีลาภอะไรก็แล้วแต่นะคะให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ตัวผู้กองก็เป็นเหมือนกันก็เจอปัญหาเหมือนกันก็ต้องต่อสู้นะคะเราเนี่ยรับเขามาเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ดีต่อไปนะคะตามอัตภาพที่เราสามารถทำได้มากที่สุดนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวนะคะหรือว่าอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะแล้วก็จะส่งท้ายกันไปด้วยน้องเล็กสองตัวน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วนะคะตอนนอนตอนเช้าตอนตื่นตีห้าเนี่ยนะคะจะมีอาการยังไงนะคะเดี๋ยวดูน้องๆกันต่อไปนะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ